ขณะเดียวกันวันนี้มีอีกหนึ่งข่าวที่ต้องบอกว่าอาจจะเป็นข่าวที่จะน่าสงสารหรือเปล่า หรือว่าเป็นข่าวที่ขบขันหรือเปล่านะคะ
อืม
เพราะว่ามีการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ทางด้านของไต้หวันเนี่ยออกมาบอกว่าจีนเขามีการแบนสับปะรดของเขา เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ จีนให้เหตุผลว่าอาจจะต้องดูในเรื่องของผลไม้ฤดูร้อนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการปลูก หรือว่าแม้แต่สารพิษที่เกิดขึ้น วันนี้ไต้หวันเลยมีการจัดแคมเปญ Freedom Pineapple ขึ้นค่ะ ที่จะเป็นการตอบโต้จีนที่สั่งแบนนะคะ โดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจของไต้หวัน หวังเหมยฮัว มีการเปิดเผยค่ะ จีนได้สั่งห้ามการนำเข้าผลไม้เมืองร้อนจากไต้หวันเป็นการชั่วคราว โดยอ้างถึงมาตรการมาตรฐานเพื่อรับรองความปลอดภัยทางชีวภาพ หลังจากที่ศุลกากรของจีนแผ่นดินใหญ่ ตรวจพบศัตรูพืชในสับปะรดนำเข้าจากไต้หวันหลายครั้ง ซึ่งอาจสร้างภัยร้ายแรงต่อความปลอดภัยทางเกษตรและระบบนิเวศของจีน การระงับการนำเข้านี้นะคะ ก็จะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นไป กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสับปะรดทางการไต้หวันจึงเรียกร้องให้ประชาชน ซื้อสับปะรดมากขึ้นเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรค่ะ ขณะที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดานะคะ เขามีการสนับสนุนสับปะรดของไต้หวันด้วย มีการโพสต์ภาพสับปะรดและภาพพิซซ่าที่มีสับปะรดอยู่ พร้อมติด แฮชแท็ก FreedomPineapples แล้วก็อีกหนึ่ง แฮชแท็ก นะคะ ก็คือ Pineapple Solidarity ซึ่งทางด้านของประธานาธิบดีไฉอิงเหวินของไต้หวันเขามีการระบุด้วยนะคะ การสั่งแบนการนำเข้าสับปะรดของจีนในครั้งนี้ ถือเป็นการปฏิบัติทางการค้าที่ไม่เป็นธรรม เตรียมแผนการส่งออกไปยังญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ และตลาดอื่นๆแทน คือไม่รู้ว่าการสั่งแบนในครั้งนี้มันแค่เหตุผลในเรื่องของการปลูกระบบนิเวศอะไรหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าจีนกับไต้หวันเขาก็มีประเด็นในเรื่องของการเมืองอยู่หลากหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ประเด็นดังกล่าวนะคะกลายเป็นที่จับตาของทั้งสหรัฐอเมริกานะคะ รวมไปถึงแคนาดาด้วย หรือแม้กระทั่งล่าสุดก็ย้อนให้กลับไปนึกถึงกรณีของการแบนไวน์ของออสเตรเลียที่ตอนนั้นก็มี แฮชแท็ก Freedom Wine เหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ